สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กลับมาพ่อกับอ้วนเตี้ยพาตะลุยอีกแล้วนะคะ พามาแย่มดแดงคือเก่าหรอค่ะ มาเบิงรอทงรอทานี่ค่ะใกล้ๆบ้านบ่ไปไกลมื้อนี้ ไปเคียนงัวมาแล้ว ถ้าสิอยู่เฮือนก็นอนอยู่ซื่อก็เลยชวนกันออกมาแย่ไข่ไปค่ะนั่นไอเตี้ยแล้วก็ลังแย่ห้างแรกแหกหมานแล้วบอกว่าไข่ตรง ห้างใหญ่เติบน้ำ อันบ่อ้ายไข่ใหญ่บ่
ไงไง
อ่า เดี๋ยวรอเบิ่งน้ำอ้ายเตี้ยเดี๋ยวเพิ่นสิเอาลงมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะรอสักครู่ มาแล้วไอ้เตี้ยเอาลงมาแล้วมามามา เดี๋ยวเอามาใส่ถาดแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาไอ้เอาไป นี่ค่ะพี่น้อง โอ้มีแม่ดำน้ำมีหลีไอ้ แต่ว่ากับไข่ไงเด้อล่ะ ถ้ามีแม่ดำน้ำเหรอมันปิกเป็นเปียกๆโลดเนาะไอ้เนาะ มันกัดไข่ นะคะห้างแรกแหกหมานของเฮาต้องเลือกแม่ดำออกน้ำเด้ค่ะนี่ เอ้ยเลือกยากแท้นอ ห้างแรกของเฮาลงมาแล้วเป็นไดเป็นได มื้อนี้เอากระตามาใส่ค่ะ ระบายได้ดี ค่ะไปไปต่อต้นไม้ มาต่อกันอีกค่ะ มุมมุมมุมอยากเขาเครือเขาหยังน้ำเนี่ย อันนี้เขามาริมฟังมูลในจักน้อย อยู่จุดใดก็มีแต่คนแย่ไปหมดแล้วค่ะ ช่วงหน้านี้มันก็บ่ค่อยมีเวียกแล้วค่ะเนาะพี่น้องเพิ่นก็มาหาอยู่หากินกันเมื่อสุผู้สุคนละค่ะ ต่างคนต่างดิ้นกัน อ่ะเฮารอเบิ่งไอ้เตี้ยสิเอาลงมา อันต่อไปค่ะ เอาค่ะตอนนี้เหลือแต่ไข่กับเป่งกับแม่แดงน้อยๆต้องเก็บเป่งก่อนค่ะ นี่ฉะนั้นมันสิหนี เอา หาหมองเขาอ้ายแง่เบิ่งต้นนี้เป็นยังไง เบิ่งจะจากต้นอันนี้ค่ะพี่น้อง ลองเบิ่ง ว่ามันสิเป็นไข่ฝาหรือไข่ไง ไอ้เตี้ยกำลังเริ่มแย่แล้ว พี่ห้างฟังนี่ก็ห้างใหญ่แห้งเนาะอ้ายเนาะ วาย สร้างมันได้ เอา อันนี้บ่ค่อยหลายหน่อยเนาะ
บ่
อ้ายแต่ว่าตอนนี้มันเวลาสิบ่ายสามแล้วเดะเราต้องไปรับลูกโรงเรียนแล้ว เพื่อสิขี่รถเข้าเมืองไปติดอีก
โอเค
เอามื้อนี้เราก็พอส่ำนี้ก่อนก็ได้เนาะ
เขาเอาเอาแค่นี้ก่อน
เข้าใจว่าเราก็พอได้อยู่ได้กินเนาะอ้ายเนาะมึงติล่ะ
ก็ได้กินนี่ละมื้อนี้
เอาไปเทลงนี่ได้ถ้วยใหญ่หนึ่งเลยเด้นี่ มันมันเป็นกระตานะคะพี่น้อง มันก็เลยเบิ่งแบบว่าปิดก้นกระตาบ่เห็น แต่ว่าถ้าใส่ถ้วยมาเฮ้ยเจ้าเอ้ย
ได้ถ้วยใหญ่หนึ่ง
ไข่ใหญ่พร้อมอีกละ เอาแล้วมื้อนี้กะ วางไดกับพี่กับน้องเฮาเนี่ยอ้าย โอ้ย
ก็ ฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะครับเนาะ ให้ซอยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ของเฮาเนาะครับเนาะช่องอ้วนแอนเตี้ยพาตะลุย แล้วก็ช่องแล้วก็ไอแฟนเพจ Facebook อ้วนแอนเตี้ยพาตะลุยคือกันครับ ซอยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนจะได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีกเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ